แกเคยเจอเรื่องแปลกๆ เกี่ยวกับรูปถ่ายไหม ฉันเจอน่ะ มันเริ่มจากรูปครอบครัวเก่าๆ ที่บ้านยาย ฉันชอบดูรูปพวกนี้ มันดูอบอุ่นดี แต่หลังๆ มา ฉันเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ในรูปที่ยายถ่ายกับเพื่อนบ้าน หน้าของเพื่อนบ้านเริ่มเบลอๆ เหมือนมีอะไรมาบังไว้ ตอนแรกฉันคิดว่าตาฝาด แต่พอดูรูปอื่นๆ ก็เจออะไรแปลกๆ อีก รูปที่น้องชายฉันเล่นกับหมา หมามันเริ่มหน้าตาเปลี่ยนไป กลายเป็นเหมือนหมาป่า นี่มันอะไรวะเนี่ย ฉันพึมพำกับตัวเอง วันต่อมา ฉันเลยลองถ่ายรูปตัวเองหน้ากระจก พอกลับมาดู เงาในกระจกมันไม่ใช่ฉัน มันเป็นเงาของผู้หญิงแก่ๆ ที่จ้องมาอย่างน่ากลัว ฉันรีบลบรูปทิ้งแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้น ฉันไม่กล้าถ่ายรูปอะไรอีกเลย ฉันกลัวว่าในรูปเหล่านั้นจะมีอะไรที่น่ากลัวกว่าเงาในกระจกซ่อนอยู่ บางทีรูปถ่ายมันอาจจะไม่ได้แค่เก็บภาพ แต่ยังเก็บวิญญาณเอาไว้ด้วยก็ได้